โอเคครับเท่เข้าสู่วันที่ 3 ของการฝึกซ้อมที่ UAE แล้วครับ พูดถึงสภาพร่างกายของตัวเองหน่อยครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับตอนนี้ก็ได้ขยับ ร่างกายขึ้นมาครับก็ตาม การฝึกซ้อมแต่ละวันก็ทำได้ดีหลายๆคนเนี้ยก็พยายาม เอากำลังเอาอะไรงี้ขึ้นมาก่อนแล้วก็ ค่อยๆตาม step ไปทีละ step ครับ
ครับสิ่งที่โค้ชเน้นย้ำในการฝึกซ้อมครับมีอะไรบ้างครับ
ครับก็ มีโค้ชก็มีโปรแกรมให้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็พยายามฟื้นฟูร่างกายแล้วก็กำลังนักเตะให้กลับมาคงที่เหมือนเดิมเพราะว่าเราได้หยุดการซ้อมไป เกือบ2อาทิตย์อะไรเงี้ยก็ทุกคนก็เริ่มปรับตัวแล้วก็ เรียก พละกำลังกลับมาได้ดีครับผม
ครับทีมชาติไทยของเรามีเวลาฝึกซ้อมหลังเดินทางมาถึง UAE แค่3 วัน 3 วันครับ แล้วพรุ่งนี้จะมีเกมอุ่นเครื่องกับ โอมานครับ ตรงนี้เท่มองไงบ้างครับ
ผมว่าน่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องที่ดีนะครับเพราะว่านักเตะเราอย่างว่าอย่างทราบกันดีครับเพราะว่าเราไม่ได้เจอเกมมานานอะไรเงี้ยก็จะเป็นเกมที่เราได้เรียกแมตช์ฟิตเนสกลับมาด้วยอะไรก็จะดูสภาพนักเตะหลายๆคนแล้วก็อยากให้ทุกคนทำ ตรงนี้ให้เต็มที่เพราะว่าเกมอุ่นเครื่องก็มีความสำคัญแล้วก็ได้เรียกความมั่นใจให้เราด้วยอะไรเงี้ยครับ
การได้กลับมาร่วมงานกับโค้ชนิชิโนะอีกครั้งนะครับ ตรงนี้ เท่มองถึงประโยชน์ ที่ตัวเองได้รับยังไงบ้างครับ
ครับก็ดีใจทุกครั้งนะครับที่ได้มาติดทีมชาติไม่ว่าจะเป็นชุดไหนหรือว่ารายการไหนอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นรายการนี้ก็เป็นรายการใหญ่สำหรับตัวผมก็ดีใจมากๆแล้วเป็นเกียรติมากๆก็จะพยายามทำตรงนี้ให้เต็มที่แล้วก็ ทุกคนก็เชื่อว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อแฟนบอลชาวไทยที่อยู่ที่ไทยอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ครับในตำแหน่งแนวรุกอะครับเท่มองถึงการตัดตัว 23 คนยังไงบ้างครับ
ผมว่ามันเป็นความโชคดีของทีมชาติไทยเพราะว่าที่เราได้เลือกนักเตะมาก็คือนักเตะทุกคนก็มีผลงานที่ดีอยู่แล้วก็เราก็ได้มาแข่งขันกันในทีมอะไรเงี้ยก็เป็นผลดีต่อทีมชาติที่นิชิโนะจะได้เลือกนักเตะหลายๆรูปแบบอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนทำตรงนี้ให้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ทุกคนก็เชื่อว่าจะทำหน้าที่ในทีมชาติไทยได้ดีที่สุด
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ
สู้ๆ